ครับเอาบัดนี้หมอชาวบ้านครับกับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับได้มาฮอดสถานที่ทำงานแล้วครับมื้อนี้ มาหา ไอ้ไส้เฮาทั้งพี่ละครับทั้ง ตีน ท้ายเขื่อนนั่นอุบลรัตน์พี่ละครับมื้อนี้ครับที่มาทำการผสม โอ้บ่แม่นหน่อยตัวไอ้นี่แหม นี่ครับ
ตัวนี้ของเจ้าของ
เอา หมอแจ๋ว <laughs> นี่ครับหมอแจ๋วครับบ่งั้นเพิ่นเป็นพลขับครับ
ของเราเนี่ยผมขายเพิ่นที่หาตัวที่
บ่ของอ้ายเป็นสาวพุ่นติ
21
โอ้ยบ่หน่อยตัวนี้ครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจาก
ขายเพิ่นเด้เพิ่นไม่คอกนี่
โอ้
ไปแค่กันเดียวกันนี่ละ
นี่ครับนี่เกษตรกรของกิ่งไอ้งัดครับ <laughs> เสียมาผสมตัวนี้หน่อยเนาะ
แม่น
ครับหมอชาวบ้านที่มาทำการผสมนางนี่แหละครับ อันนั้นอันถามก่อนมันขึ้นตอนไหนไอ้
เป็นยังเศร้า
ครับเมื่อวาน
แต่ว่าวันช่วง4 โมง 5 โมงก็คมมุงอยู่
โอเคครับครับมาหอดนี่ก็
มันก็ยืนเขาคมอยู่วันนี่ก็ได้ช่วง 4-5 โมงแรงก็ได้
สิ่งสำคัญก็คือ ต้องถามอาการของว่าของควายของ พี่น้องเกษตรกรเฮาก่อนเด้อครับเด้อนางนี่ก็ถือว่างามครับนางนี่ถือว่างามอยู่
นี่ขี่กระตอดตัวจี้ละ
ครับ โอ้ยขี้กระตอดได้หลายบ่
ครับ
ครับงวดตัวนี้ตั้งแต่ก่อนครับขี้กระตอดนี่ว่าเต็มโตเลยครับเบิดโตเลยแหละครับชนิดที่ว่า ปานหางมิมหน่อยเนาะ
แม่น
ให้ว่าเต็มตนเต็มโตงามขายามหยังเต็มเบิดเลยครับ หมอชาวบ้านมาทำการไอ้รักษาให้พี่งัดเพิ่น ครับก็หายเรียบร้อยครับบ่มีขี้กระตอดจักอันครับตั้งแต่ก่อนเนี่ยให้ว่า เต็มตัวเลยแหละครับน้ำแข็งน้ำขาน้ำข้อน้ำหยังหมู่นี่เต็มหมดครับปันห้างมิมพุ่นละครับ หมดตัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้หายแล้วครับผมจื้อบ่ได้ไหม
นั่นลูกตัวนั้นตัว
นั่งนี่บ่ โอ
นี่หมอมาทับอยู่นี่อ้ยู่คอกันนะนั่นลูกมันบ่เถิกลูกมันก็เบาเลย
ครับครับครับ จื้อได้แล้วนั่งขี้กระตอดครับขี้กระตอดหลายครับแต่ว่าหักหายได้ครับ
ลูกมันเถิก
รักษาหายแล้วครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจาก ไอ้ใช่ครับไอ้เจ้าอยู่บ้านใดบ้างถามก่อนได้เด้อบ้านใดเอา
อยู่บ้านโป่งสังครับ
ตำบล
ตำบลว่าทองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
นี่ของแท้ หมอชาวบ้านก็ได้รับโอกาสจากไอ้งัดครับมือนี้ครับไอ้รุ่นไม่ใส่ก็อย่ารุ่นมันมาเนาะ
เราอยู่ในบ้านเราเฮ็ดป่าเฮ็ดป่า
โอ้อยู่ในบ้านกับเบอร์ครับเบอร์ได้รับโอกาสจากไอ้ใช่เฮาตัวนี้ว่าเอาที่เด็ดมาใส่ให้ในเด้อหมอเอ้ยว่ามาก็จัดที่เด็ดได้มือนี้
ครับ
เอาเดี๋ยวจัดที่เด็ดให้ ไอ้งัดเฮาก่อนครับมือนี้ให้ว่าไอ้งัดแฟนครับขาประจำของหมอชาวบ้านครับมือนี้ที่จัดที่เด็ดให้ไอ้เลย
เดี๋ยวเสื้อผ้า
<laughs> มือนี้ได้รับโอกาสกับ ไอ้ใช่เฮาครับมือนี้มากับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับมือนี้ หมอแจ๋วเราให้ว่าทำงานเต็มที่ครับมือนี้ออกอาวุธเต็มที่ เอา เตรียมอาวุธก่อนเด้อครับเด้อ ครับเอาบัดนี้หมอแจ๋วปากแดงครับเพิ่นก็เตรียมตัวออกอาวุธให้ พี่งัดครับมือนี้ตั้ง ท้ายเคลื่อนไปแล้วครับเอาเตรียมตัวออกอาวุธมือนี้หมวกแดงเกือบแดงเริ่มแผงฤทธิ์ครับโอ้มือนี้ใส่เสื้อแดงตัวนี้มันขอลืมเบิ่งตัว เอาอาจจะพังกันจะบาดได้ เอาครับมือนี้หมอแจ๋วปากแดงครับออกอาวุธให้ พี่งัดเฮาอยู่ทั้งพี่แหละครับทั้งท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ทั้ง บ้านไอ โปร่งสังครับตำบลหว่าทองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเท่านี้แหละครับ รอบที่แล้วได้ผู้ขึ้นแม่ไอ้ตัวนี้
ตัวผู้
ตัวผู้ <laughs> เอารอบนี้เอาตัวแม่ครับรอบนี้เพราะว่าผู้แล้วก็ที่แม่เท่านั้นละบัดเนี่ย
ถ้างวดก่อนสอง รอบนั้นได้ตัวผู้ว่าตั้ง
โอ้ได้ผู้มาทั้งสอง <laughs>
ผมมักจะงัวผู้ละมีแต่งัวแม่พอดอกไม้เจ้าข้าเจ้าว่าเลี้ยงงัวเดี๋ยวมีแต่งัวแม่แต่ว่าท่าน
บัดนี้ได้ผู้
ปีนี้ตัวมันปีนี้ได้งัวผู้อยู่ สองตัว
นี่ละไอ้มันยังทัดเงิน
สามตัว มาถามมาซื้องัวถามมาแต่งัวผู้
นี่ครับหมอแจ๋วปากแดงครับลีลาการออกอาวุธเล่าครับมือนี้ผสมงัวให้พี่ให้น้องเฮาทั้งท้ายเคลื่อนไปแล้วครับ มือนี้ผสมงัวแล้วบ่แล้วครับมือนี้ไอ้ไส้แล้วมีหอดปลาฝากครับมือนี้ปลาสดๆร้อนๆแป๊ะน้ำแดงที่ไอ้ปลาน้ำแดงติ
บ่ป่าจะอยู่มันก็น้ำแดงอยู่แหละมันบ่ทันได้ไหลดอก
โอ้ งามเลยเนาะงามเลยเนาะ อ้อมือนี้หมอชาวบ้านกับหมอแจ๋วครับได้เมนูเด็ดครับ มือนี้ครับ ไอ้ไส้เพิ่นเอาปลาให้บ้านบ่แม่นหน่อยครับมือนี้ กับหมอแจ๋วปากแดงเฮ้ามือนี้ก็สิลาบปลาล่ะครับ มือนี้มาทำการผสมงัวให้พี่ให้น้องเฮ้าอยู่ที่แล้วครับท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ครับมือนี้จัดไป ใส่KF68หน่อยเนาะ ครับมือนี้ไอ้ว่าเอาKF68เด้อว่าก็ใส่ตามใจพี่ใจน้องตามพี่ใจพี่น้องเกษตรกรนั่นแหละครับเอา เรียบร้อยเพียงได้หมอแก้ว
ร้อยจ้ะ
เรียบร้อยจ้า <laughs> ไปแล้วครับนี่ครับคือเรียบร้อยจ้านี่คือหน้าที่ของเราก็ต้องเรียบร้อยจ้าจังซี่แหละครับ กับหมอชาวบ้านครับก็อยู่กับพี่กับน้องเขาสิละครับนี่คืองัวของพี่ของน้องเขาเด้อครับเด้อ อยู่ไทยเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละครับให้ว่าบ่แม่นหน่อยครับ หมอชาวบ้านก็ได้รับโอกาสจากพี่น้องเกษตรกรเขาให้ว่าแม่นเบิดแหละครับ มาทำการผสมให้ นี่ครับ นี่ครับบอก ไอ้แล้วได้อยู่นี่มีจักตัวไอ้ทั้งหมดเนี่ย แล้วได้อยู่นี่มีจักตัวนี่ บุ้ยบ่แม่นหน่อยครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำทงไห้ทงหน้าหมอชาวบ้านก็อยู่จังสี่แหละครับ นี่ครับนายมาผสมให้ไอ้แล้วปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ มื้อนี้น้ำบ่ปีนี้น้ำบ่ทันมาครับปีนี้น้ำบ่ทันมา ฝนตกอยู่แต่ว่าท้ายเขื่อนเฮาบ่ทันได้มีน้ำครับ ยังถือว่าแห้งอยู่ ครับ หมอชาวบ้านก็ได้รับโอกาสจากพี่น้องเกษตรกรเฮาทางอำเภอภูเวียงครับ ให้มาทำการผสมงัวให้หมอชาวบ้านก็มาแล้วครับตาม เสียงโทรศัพท์ของพี่ของน้องนะครับ หมอชาวบ้านกับบัดนี้ก็สิไปต่อได้ครับเด้อ เดินสายลุยต่อ ไปหาพี่หาน้องเฮาผู้บัดนี้ไปทางอำเภอหนองเรือครับ ฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดแชร์กดไลค์ครับ กดติดตามครับในเพจ หมอชาวบ้านครับหมอแจ๋วปากแดง YouTube กับ หัวหน้าหน่อยสไป.com ครับ หมอชาวบ้านเดินสายไปต่อกันเลยครับเด้อ เพราะว่าเหลืออีกหลายคิวอยู่ครับ ขอบคุณครับ